นี่ครับผม จับลูกฮวกด้วยพี่น้อง เอาไปปล่อยครับผม น้ำมันสิแห้งแล้วครับพี่น้องแม่นบ่อยหำ
มันสิใหญ่บ่
นี่ครับบ่าวหำครับพี่น้อง จับลูกฮวกเอาไปปล่อยครับผม
มันจะโตไหมเขาบอก ไม่งั้น
จานน้ำมันแห้งครับเอาไปปล่อย สงสารเขาครับพี่น้องเอาไปปล่อยครับ โอ้พี่น้อง
ลูกเขียดอีโมนะครับเขียดอีโมด้วยนี่
เอาให้เบิดรถยาม
เขียดอีโมเขียดอีโม
สงสารเขาครับพี่น้องแล้วเขาจะเอาไปปล่อยแล้วพี่น้องเด้อนี่ ไม่ได้เอาไปกินครับผม
เดี๋ยวไปกินดอก กำลัง ปล่อยน้องปลาก็บ่ได้ปลากินหมด บ่หลาย บ่หลาย
มุดน้ำไปแล้วพี่น้อง โอ้กันดีๆเลย นี่อยู่นี่บ่มีบ่อยครับนี่ใต้ใบไม้แม่เต็มเลยเลย นี่ใต้ใบไม้แม่นี่โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็แม่นนะนี่ พี่ไหม นี่ใต้ใบไม้นี่ นี่ครับผม อาจจะเอาไปปล่อยได้พี่น้อง โอ้สารถ
โอ้บ่มีแม่ละง่ำบ่
<laughs> โอ้ยพี่น้อง มันสีแรงนะพี่น้องจับเอาไปปล่อย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้มันมีหลายแห้ง รุดกี่ตมไปแล้วทั้งพี่ งงไปแล้ว โอ้บวกอีกหลายครับ ทั้งเต็มเลยครับเลย
มาบ่
ไปเยอะไปเรื่อยๆ รุดกี่ตมเต็มเลย สงสารเขาครับ เราจะเอาไปปล่อยครับพี่น้องครับโอ้ตายปีใหม่ครับ
จะได้รอดก็รอด บ่รอดก็
เป็นน้ำบกน้อยๆครับพี่น้อง ร่องน้ำน้อยๆครับผม เป็นลูกออดครับ ลูกเขียดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวหำเฮาใจบุญครับจะเอาไปปล่อย
สิออกพรรษาละมื้อ
ออกพรรษาแล้วครับอื่น เอาไปปล่อยครับ เพื่อได้โชคได้ลาภน้อยหำเนาะ
แม่น
เพื่อถือรางวัลที่หนึ่งนะเขาครับพี่น้อง
โอ้
บ่าวหำว่าสั่น เฮ้ย โอ้เต็มเลยยังหลายอยู่เลย หลายอยู่ยังหลายอยู่ นี่ดิแมงละงำนี่เห็นวันนี้นี่ดิไหม
ตายจ่อยอีหลี
นี่แมงละงำ
แม่ละงำมีอีหลีเนาะ
มีอยู่มี
เออมา
นี่เดี๋ยว
เสยเลย
รถเหยียบบ่
มันเหยียบที่ตายจ่อยแม่นบ่ยังโอ้
โอ้รถเหยียบ ใส่
แม่ละงำอีหลีนี่
เอ้ยตายซ้ำ รถเหยียบครับ ยังมีอยู่ครับพี่น้อง พื้นปูนครับพื้นปูนผสมดินนะพี่น้องนี่ ญาติมันตายครับมันจมครับพี่น้อง ตัวใดรอดก็รอดเนาะหามเนาะ
ได้รอดก็รอด
ครับผม จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าดราม่าอย่าดราม่า
เฮ้ย อะไรมาครับผม
เอาไป
นี่ห้ามไปปล่อยครับไม่ได้เอาไปกินครับ มุดขี้ตมมาแล้ว โอ้พี่น้อง เดี๋ยวเสียมาปล่อยอยู่บ่อผักกะแยงเนี่ยครับผม เอาแบ่งๆกันเดี๋ยวครับ
อย่าให้แต่น้ำแห้งกับพ่อเดิน
บ่แบ่งๆกัน
เออ
เฮ้ยเอา
นี่
ให้พี่น้องให้เบิ่ง
เออนี่ละ
ใส่มือมาเบิ่งให้พี่น้องให้เบิ่งเนี่ย
นี่ขยับไปเลย
ว่าเขาปล่อยแค่วะ
โอ้ขี่บะขากก็มี
โมเมนขี่ขาดเด้
น้องนี่นี่ขี่บะขากนี่
โมเมน
เขียดหมูบ่
เขียดอีกหน่อย
เขียดที่แปง
แมน
ต้องเอาน้ำมา
ครับเดี๋ยว นี่ครับผม
เลี้ยงไว้เบิ่ง มันสิใหญ่บ่
เอาบ่อพุ่นนั่งไปไหนครับ บ่อครับ ถึงบ่อพุ่น นี่ครับผักกระแยงที่เขาปลูกไว้ครับพี่น้องครับ
นี่อยู่นี่เด้อใหญ่เด้อ
โอ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ย ให้มันโชว์ให้พี่น้องครับเบิ่งใส่มือเบิ่งล่ะ
ใหญ่เด้อใหญ่เด้อใหญ่เด้อ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ถ้ามันใหญ่นี่ก็ โอเคได้นี่
รอด
จะไปคิดมันสิหมดแล้ว
มาเทียบไอ้ใช้นี่ดีๆบ้างนะสองกองนะใช้มือดี โอ้หลายครับพี่น้อง
เป็นรอยเป็นรอยอยู่ เป็นรอยอยู่เด้เห็นแต่ว่าก็ได้ เพราะว่ามันน้อย
เอามาพี่อีก ครับพี่บ่พี่บ่พี่
ๆ
บ่นี่บ่นี่
เนื้อน้ำเออตัวนั้นมันหลายแล้ว
ฮะ
มันหลายครับพวก
บ่นี่บ่ เอาบ่ได้ก็ได้นะ
เขียดน้อยหลายพวกมันอยู่นี่เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมอีก
โอ้พี่น้องนี่ครับผม
เขียดโม่แล้วครับเขียดโม่ เรียบร้อย ไม่ต้องไปเอาน้ำมาเติม ถ้ามัน รอดภายในเดือนหนึงนี่ก็โอเคแล้ว
ครับผม
ใหญ่แล้วล่ะ ที่เหลือมันก็ให้มันแต่มัน หลุดหางหลุดแล้วออกแข้งออกขามันก็ พอตัวรอดแล้ว อยู่ในป่าในดงนี่แหละ
ครับผม เป็นรอยแล้วเมื่อกี้เอามาปล่อยเป็นบ่บ่ครับ
เป็นรอย
ครับพี่น้องครับ
ต่อไปก็สิปล่อยแมวกันละบัด
<laughs> พี่น้อง
หลายปานหอกคือกันละแมวก็ได้
ปล่อยแมว ครับพี่น้องเอ้ย
มองกินเยอะแยะก็บ่กินได้แมวก็ได้ อยากมีส่วนร่วมนะเขาหมด
นี่ครับแมวอยากมีส่วนร่วมนำพี่น้อง บ่หำ <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็คือเก่าเนาะบ่หำเนาะ
ครับ
เอาลูกฮวกมาปล่อยครับ
มาปล่อย
สงสารเขา
พี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดไปเฮ็ดบุญทำบุญออกพรรษาหม่องใดสิไปทอดกฐินหม่องใดก็ คอมเมนต์มาได้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปคือเก่าเนาะครับเนาะ
ลุ้นกันเบิ่งมันสิภายในเดือนหนึงเนี่ยมันสิใหญ่บ่
ครับผม
เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ มันสิเหลือบ่
ขอจบไปเท่านี้นะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ